สวัสดีค่ะครูอิงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องครูอิงฮักควาย เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของครูอิงแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะครูอิงเด้อค่ะ พอดีว่ามี FC หลายคนนะคะได้คอมเมนต์นะคะใต้คลิป YouTube ของครูอิงไว้หลายคลิปคือกันว่าครูอิง มีเปิดแบ่งจักแม่บ่ว่าซั่นถ่ายโตที่เปิดแบ่งมาให้เบิ่งแหน่มื้อนี้นะคะครูอิงกะจัดให้นะคะ เฮ็ดคลิปสั้นๆนะคะ เปิดราคาควายงามในคอกครูอิงเนาะที่พ่อที่สิแบ่งให้พี่ให้น้องเฮานะคะ ที่บ่แห้งหลายราคาบ่สร้างบ้านนะคะพ่อที่สิบืนฮอดเนาะสายเลือดดีๆนะคะ ก็คือน้องเก่ากะรัดนะคะน้องเก่ากะรัดเนี่ยนะคะก็เป็นลูกสาวเก่าเจริญนะคะณตอนนี้เราอายุนะคะก็ได้11 เดือนนะคะ วันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ก็ครบ 1 ปีเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีส่วนสูงอยู่ที่ 128 เซนนะคะครูอิงกะ รับประกันไว้ให้นะคะ127บ่ขาดนะคะกะการวัดส่วนสูงของเฮาเนี่ยกะแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะค่ะก็รับประกันไว้ที่127บ่ขาดอยู่แล้วนะคะ สำหรับน้องเก่ากะรัดนี่นะคะ มีใบมีหลอดเด้อค่ะ เดิมที่ครูอิงแบ่งมาจากเปียมชัยฟาร์มค่ะนะคะคอกเสียโซเพิ่นแบ่งมาให้ นะคะเฮ็ดพันธุ์นะคะครูอิงก็แบ่งมาพร้อมแม่เล่านั่นแหละค่ะ ตอนนี้แม่เล่าก็เอาไปทับอยู่คอกหมอบิ๊กอยู่นะคะ ก็เหลือเล่านี่แหละค่ะนะคะก็อยู่นำครูอิงอยู่แห้งเลี้ยงแห้ง ฮักค่ะ ควายน้อยตัวนี้ครูอิงก็ คิดอยู่หลายมื้อหลายคืนคือกันนะคะ เพราะว่าก็ตัดใจยากคือกัน เพราะว่าเพิ่นเลี้ยง กินเก่งค่ะเลี้ยงง่ายนะคะ กินหลาย นะคะ แล้วก็แห้งเลี้ยงแห้งใหญ่ไวค่ะ ตอนครูอิงได้เพิ่นมาเพิ่นอายุ7 เดือนค่ะ ตอนอายุ7 เดือนนี่เพิ่นสูง122เนาะค่ะ ตอนเนี้ยก็11 เดือนกว่าแล้วนะคะก็สูงที่128ก็รับประกันไว้ให้กันอยู่ที่127นะคะสำหรับน้องเก่ากะรัดนี่ครูอิงขอเปิดไว้21เด้อค่ะนะคะ หรือ200คะแนนนะคะ จังใดก็โทรมาหาครูอิงได้เด้อค่ะ ที่เบอร์ 0864699447 อีกเทื่อเด้อค่ะ 0864699447 นะคะ ก็เบิ่งแข้งขากะถือว่าโอเคนะคะไผมา ก่อนกะได้ก่อนเด้อค่ะเด้อณตอนนี้นะคะ กะฝากไว้นำแน่เด้อค่ะน้องเก่ากะลัดนะคะ ลูกสาวเก่าเจริญ สามารถมาเบิงโตจริงได้นะคะ มาจับเข้าได้นะคะ ว่าเรา ส่ำใดนะคะ อยู่ที่ คอกครูอิงอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ